สวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs> มื้อนี้พามานั่งอันอยู่ห้องทำงานเนาะจ้ะเนาะห้องเย็บผ้านั่งอยู่ กะเดี๋ยวอันมื้อนี้นั่งอยู่สิพาไปเอางานมาเฮ็ดจ้า สิพาไปเอางานเย็บผ้าเนาะค่ะเนาะนั่งอยู่บ่ได้อันเย็บงานบ่ได้อันเข้าบริษัทเป็นเดือนกว่าแล้วจ้าตั้งแต่นั่งอยู่บ่สำบายเนาะค่ะเนาะก็นี่ละมื้อแรกนี่ละจ้าเพราะว่า นั่งอยู่การ โทรบอกเพิ่นไว้แล้วว่านั่งอยู่สิเข้าไปฮอดสิบโมงเช้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> จังว่าโอ้ย เข้าสู่ภาวะนั่งอยู่สิได้เฮ็ดงานแล้วบัดนี้ แล้วนั่งอยู่กินกาแฟนี่แล้วจ้าแล้วนั่งอยู่กะสิ ออกไปเอางาน เวลาพาพี่น้องสิพามาเฮ็ดงานเด้อบัดนี้จ้า เดี๋ยวเมื่อใดอันก็มีอันคนขอนั่งอยู่เข้ามาอยู่ว่าให้นั่งอยู่เย็บนั่นเย็บนี่ให้เบิ่งแน่เย็บผ้าให้เบิ่งอีกแน่เนาะค่ะเนาะ กะเดี๋ยวนั่งอยู่สิเย็บให้เบิ่งได้จ้าเด้ออันใดนั่งอยู่เฮ็ดได้นั่งอยู่ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งจ้า <laughs> นี่แหละชีวิตคนเฮาเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานกินเที่ยวเนาะค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวบัดนี้นั่งอยู่สิเกียมตัวออกไปได้ค่ะ นะจ้ะ เพราะว่า ถึงสองโมงครึ่งจ้ะถึงสองโมงครึ่ง นั่นล่ะ ลูกลูกสามีก็บอกอยู่ได้ว่าบ่ท่านอยากให้แม่ไปเอางานมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ลูกกับสามีก็ต่อต้านอยู่บ่ท่านอยากให้เฮาไปเอางานมาเฮ็ดเพิ่นอยากให้พักผ่อนซะก่อนบอกเพิ่นเพราะว่านั่งอยู่ชีวิตนั่งอยู่นั่งอยู่ก็เฮ็ดงานมาตลอดมัน มันสิมีเงินกินเงินใช้นั่งอยู่ก็อยู่ซื่อๆบ่เป็นยากอะเนาะค่ะเนาะคันหยุดโดนหลายก็ย้านเจ้านายไล่ออกเนาะค่ะเนาะ เสียดายงานเสียดายเงิน <laughs> กว่าสิหาได้เด้บริษัทนี้ <laughs> นั่นล่ะจังว่าโอ้ยจังว่านี่ล่ะนั่งอยู่บอกลูกบอกผัวโอ้ยแม่นั่นสิมาจ้างเงินให้แม่อยู่ซื่อๆแม่ก็เฮ็ดแม่ก็อยู่ซื่อบ่เป็นดอกซั่นดอกบอกเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะจังว่ามื้อนี้ล่ะนั่งอยู่สิเข้าไปเอางานมาเฮ็ด นะคะ <laughs> สิพาเฮ็ดงานเด้บัดนี้เฮ็ดงานแหละจ้ามันจังบ่เบื่อบ่เซ็งบ่เหงาเนาะค่ะเนาะได้เงินพร้อม <laughs> นั่งอยู่อยู่ซื่อๆบ่เป็นดอกแม่นนั่งแม่นสิมีอันคนมาจ้างให้นั่งอยู่อยู่ซื่อๆก็จักสิอยู่ได้บ่บุนี่ <laughs> นี่ล่ะเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวอัน ก็เดี๋ยวนี้ใกล้ฮอดเวลาแล้วนางอยู่ก็นัดเพิ่นไว้แล้วนางอยู่ก็บ่อยากสายบ่อยากไปสายเนาะค่ะเนาะอยากให้ไปตรงเวลานางอยู่สิออกไปแล้วจ้าก็เดี๋ยวจังใดนางอยู่สิฉายวิวข้างทางให้เบิ่งนำก็เดี๋ยวมาฮอดบ้านจังมาคุยกันใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> จ้า เดี๋ยวอันเดี๋ยวไปกันเลยจ้า แต่นางอยู่สิฉายไอ้วิวข้างทางให้เบิ่งนำเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ขับรถอยู่ค่ะ <laughs> อันเนาะค่ะเนาะ จ้ามา นางอยู่ฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวบัดนี้นางอยู่เสียนขนของเข้าบ้านก่อนนะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะมาคุยกันจ้า จ้า นี่แหละค่ะนางอยู่เพิ่งขนงานเข้าบ้านแล้ว เมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งหิวข้าวเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> จังว่าเดี๋ยวอันคุยกับพี่น้องแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวนางอยู่สิออกไปกินข้าว นี่แหละจ้างานที่เห็นกองอยู่นี่แหละนี่แหละเป็นงานชุดแรก ที่นางอยู่ไปเอามานางอยู่บ่แดนไปเอางานมาเย็บตั้งเดือนกว่าเทียนนางอยู่บ่สำบายล่ะไปเอางานมาเย็บเดี๋ยวเจ้านายสิไล่ออก <laughs> ยังว่าเมื่อวัน เมื่อเช้านางอยู่โทรเขาแล้วว่าเดี๋ยวนางอยู่สิไปฮอดพุ่นสิบโมงเช้าเด้อว่าซั่นจัดงานไว้ให้นางอยู่แน่ว่าซั่นดอกเพิ่นว่ามาเลยมาเลยเอารถคันใหญ่ๆมาเอาว่าซั่นเพิ่นว่างานหลายคัก <laughs> เนาะจ้ะเนาะจังว่านางอยู่เลยเอามาอันสี่สิบชุดนี่ล่ะ ก็สิได้เย็บอยู่ผู้เดียวล่ะจ้าเพราะว่า ผู้ที่เขาเจ้าเคยมาเย็บนำนี่เพิ่นนั่นไปเยี่ยมลูกเพิ่นอยู่ <laughs> เนาะค่ะเนาะยังว่านางอยู่ก็สิได้เย็บผู้เดียว ยังว่าบ่ได้เย็บงานมาตั้งเดือนกว่ายังว่าสิจำได้บ่ผู้นี้ <laughs> สิจำได้บ่ว่าเย็บจังใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ล่ะจ้างานอัน งานนี่คันอันเพราะว่ามีคนถามนางอยู่เข้ามาอีกอยู่เนาะค่ะเนาะว่านางอยู่เย็บอีหยังเนาะจ้ะเนาะนางอยู่เย็บอันเบาะรถได้จ้านี่ล่ะ นี่จ้า อันเบาะรถที่นางอยู่ไปเอามาเย็บเพิ่นก็สิมัดมาให้จังซี่เนาะค่ะเนาะ ตัดมาให้แล้วมัดมาให้แล้วเนาะค่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะมัดงานแต่ละมัดแต่ละมัดจ้า งานนั้นนางอยู่เอามารอบนี่สี่สิบชุดจ้าแต่ผัดนางอยู่บ่สำบายมาเดือนกว่านางอยู่บ่ทันได้เข้าไปเอางานมาเฮ็ดนี่ล่ะจ้ารอบแรกชุดแรกของปีใหม่ <laughs> ก็ช่วงนี้นางอยู่ก็สิเย็บผู้เดียวก่อนเนาะค่ะเนาะจ้านี่แหละชีวิตนางอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่าชีวิตไผล่ะ ก็มีกินมีเที่ยวเฮ็ดงานนำ นี่ล่ะข้างในงานสี่สิบชุด ช่วงนี้เพิ่นเร่งงานจ้าเพราะเพิ่นเห็นอันนั่งอยู่อันกลับเขาไปเอางานเพิ่นก็ดีใจ <laughs> เพิ่นสิได้งานเพิ่นได้งานนั่งอยู่ก็ได้เงิน นี่ล่ะจังว่าอัน สามีกับอัน สามีกับลูกบ่ทันอยากให้นางอยู่ไปเอางานมาเฮ็ดเพิ่นอยากให้แอน นางอยู่พักผ่อนซะก่อนอยากให้แม่พักผ่อนบ่ทันอยากให้ไปเอางานมาเฮ็ดแต่ว่านางอยู่ก็อยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ มันเบื่อมันเหงามันเซ็งกันเฮ็ดงานมันก็เพลิดเพลินไปแล้วได้เงินพร้อมจังซี่แม่จ้าจักสิเฮ็ดหยังแม่นบ่แม่นนางอยู่บ่เอางานมาเฮ็ดนางอยู่ก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้คือเก่าจ้ะเห็นบ่จังอัน ว่างานแกะสลักจังซี่ นางอยู่ก็ได้มาเรื่อยได้จ้า งานแกะสลักนางอยู่ก็ก็ได้มาเรื่อยงานงานเขาเจ้าเอาผ้ามาให้นางอยู่ซ่อม ตัดขาเปลี่ยนซิปนางอยู่ก็ได้งานเรื่อยได้จ้ะบัดนี้ก็งานอันของบริษัทนี่อีกแต่ว่าห่างเที่ยคันขาอื่นขานอกเพิ่นเอาหยังมาให้นางอยู่เฮ็ดนี่นางอยู่กับปีกตัวเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะได้เงินไวได้เงินดีพร้อมจ้าเห็นล่ะ <laughs> จังว่าโอ๊ยผู้ใดก็ว่าอยู่ว่าเอาหมดทุกอย่างเนาะเจ้าว่าโอ๊ย จักสิงกไปใส่เพิ่นว่า <laughs> ใส่แน่เด้อเงินเพิ่นว่าก็ใส่อยู่จ้าใส่อยู่ <laughs> คันบ่เฮ็ดงานสิเอาเงินใส่มาใส่เนาะค่ะเนาะก็เฮ็ดงานไปนำใส่เงินไปนำเก็บไปนำ <laughs> เก็บไว้ถ้าใส่ตอนเฒ่าเนาะค่ะเนาะงานสี่สิบชุดอยู่ก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังดอกจ้าเพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงแล้วนางอยู่หิวข้าวเดี๋ยวสิไปหาแนวกินข้างนอก แต่แล่นเพิ่นก็รอกินข้าวนำอยู่ขนของขนหยังขึ้นรถอีกนี่นางอยู่เพิ่งมาฮอดบ้านเที่ยงพอดีจ้า มื้อนี้ก็สิบ่ได้เย็บให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นนางอยู่สิมาเย็บผ้าให้เบิ่งเพราะว่าผู้อยากรู้ผู้ถามเข้ามาก็ว่าเอ้ยนางอยู่เย็บผ้าให้เบิ่งอีกแน่เย็บงานเกี่ยวกับอีหยังเนาะค่ะเนาะอ่ากะสั้นมื้อนี้คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วเนาะจ้าเนาะก็เดี๋ยวมื้อหน้าคลิปหน้าจังพ้อกันกับนางอยู่ใหม่ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ